สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้จะเข้าครัวนะคะทำเป็ดอบจ้ะเพื่อนๆ ไปซื้อมาจากสปานะ ตัวนี้ 19 ยูโร 19 เซนต์นะคะ ไปซื้อมาเมื่อเช้านะคะ ขับรถไป แล้วก็วันนี้เป็นครั้งแรกด้วยในการจะทำเป็ดอบนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมากินได้หรือเปล่า <laughs> นะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกในการทำแล้วก็เข้าไปดูสูตรมาหลายสูตรอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำผสมผสมกันไป ตอนนี้บีซื้อมาแล้วบีก็มาล้างทำความสะอาดเอามันเอาอะไรออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำตำสามเกลอนะคะ เอาไปหมักในตัวเป็ดแล้วก็บีจะใส่ผลไม้ไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมพริกไทยลงไป อันนี้เป็นรากผักชีนะคะ เป็นผักชีของบีเองแหละที่บีปลูกนะคะ แล้วบีก็เอาใส่ช่องแช่แข็งไว้กินนะคะ ตอนนี้นะคะบีก็ตำกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะคะ เข้าด้วยกันแล้วบีก็ทำแบบง่ายๆนะคะบีใส่ชูรสรสดี ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำผึ้งนะคะ ลงไป2ช้อนนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะไม่ให้มันคาวอ่ะเขาบอกว่าให้ใส่อบเชยเนาะเป็นแบบเป็นไม้แท่งๆเหมือนผงเหมือนไม้พะโล้นะคะ แต่ว่าบีไม่มีเนาะบีก็เลยจะใส่เป็นแบบเป็นผงเอานะคะ ใส่ไปสักหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้ที่เราจะเอาใส่ในท้องเป็ดนะคะ ก็จะมีแอปเปิลมีขิงดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็จะมีใบไทม์จากเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทานะคะในท้องเป็ด ใส่ถุงมือสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวบีจะเอากระเทียมพริกไทยที่บีตำนะคะ ที่บีปรุงรสแล้ว เอาไปทาในท้องเป็ดนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆบีก็วอร์มเตานะคะร้อนแล้วนะ 220 องศานะคะ ไฟบนล่างนะ บีก็จะอบเขา 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวบีจะเอาเขาวางบนตะแกรง ส่วน ด้านใต้ถาดบีก็จะเอาใส่น้ำนะคะ ตอนนี้เตาเราร้อนแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาเขา เข้าเตาอบกันนะคะ บีจะอบนานนะคะ 20 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็จะลดไฟเป็น 150 นะคะ 1 ชั่วโมง ว่าไงคะคุณโทนี่ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงนะคะเพื่อนๆ 4 โมงที่บ้านเราตอนนี้ก็อากาศ จะมืดเร็วนะคะช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้วนะ นี่จ้ะ อากาศก็จะแบบ ดูเย็นๆ มืดๆ อึมครึมอึมครึมนะคะ แล้วก็หนาวๆค่ะ ตอนเช้าอ่ะ อากาศ 2 องศานะคะ ตรงสนามหญ้าหน้าบ้านอ่ะ หรือว่าข้างๆบ้านเนี่ยนะ จะเป็นแบบน้ำแข็งเลยนะ เป็นแบบ ยอดน้ำค้างแข็งนะคะ เรายังไม่ได้พากันทำความสะอาดสวนเลยนะ แฟนบีว่า อาทิตย์นี้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะเก็บกวาดใบไม้ <laughs> ว่าไงคะ ไปหาลูกบอล <laughs> อากาศหนาว อันนี้เป็นสวนดอกไม้บี ตายหมดแล้ว อ้าวไปเจอมาแล้วจ้ะเพื่อนๆดู ไปหามาจนได้ เป็นไง ลูกชายบี มีเขานี่แหละค่ะ เป็นเพื่อน <laughs> ดูดูดิ <laughs> โยนสองสามทีออกกำลังกาย <laughs> พอได้วิ่ง <laughs> ว่าไงคะ อยากวิ่งเหลือเกิน <laughs> ไปเข้าบ้านยัง เข้าบ้านยัง อยากเล่นแต่บอล ตอนนี้นะคะบิวก็อบเป็ดเป็นเวลาชั่วโมงครึ่งแล้วนะ ด้วยไฟ 150 องศานะคะ ไฟบนล่างนะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีก็จะพอแล้วนะคะ ก็จะปิดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาน้ำซุปข้างล่างนี้นะคะ เอามาทำเป็นน้ำซอสนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะกินเป็ดคู่กับ Rotkohl นะคะ หรือว่ากะหล่ำสีแดงนะ บีไปซื้อมาเป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ ชิมแล้วล่ะรสชาติมันก็โอเค แต่ว่าเดี๋ยวบีอ่ะจะปรุงเพิ่มนะคะ บีจะใส่แฮมใส่หอม ใส่แอปเปิลนะคะ แล้วก็ผัดใส่กับเนยจ้ะ จะผัดเนยนะคะกับหัวหอม ให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่แฮมลงไปนะคะ เอาไปผัดด้วยให้เขาหอมๆ อันนี้แอปเปิลนะคะ เราก็จะใส่กะหล่ำปีนะคะ ที่เราซื้อมาจ้ะ ใส่ไปหมดเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ อันนี้ก็คือ Semmelknödel นะที่บีทำนะคะ บีเคยบอกสูตรไปในคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะกินกับเป็ดนะคะ เวลาที่บีทำเยอะๆนะบีก็จะ ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็จะห่อใส่ฟอยล์แบบนี้เลย ห่อใส่พลาสติกแรปนะคะ เวลาที่ เราจะกินใช่ไหม เราก็หยิบออกมาจากช่องฟิตนะคะ แล้วก็เอาไปอุ่นในไมโครเวฟค่ะ พรมน้ำสักหน่อย อันนี้คือสภาพตอนกินข้าวเสร็จแล้วนะ ก็จะมานอนแบบนี้ นอนสบายเลยนะ เขาก็จะหาที่นอนของเขาเอง ที่นอนตัวเองก็มีไม่นอนนะ มานอนตาม ที่นอนเจ้านายนะ บนโซฟาบนเตียงอย่างนี้นะ แต่เราก็ให้เขานอนนะคะ เพราะว่าเราก็เลี้ยงเขาเราก็รักเขาดู ให้ท่ามากๆเลยนะ นอนไข่ห้อยเลยอะ อันนี้ที่นอน ของบีนะ ตรงนู้น ที่นอนของคุณสามี ตรงนู้นที่นอนเขานะคะ แต่ว่าไม่นอนนะ
Mindestens 20 bis 25 Menschen passiert, die ich kenne. Da muss etwas Wahres dran sein.
ตรงนี้สบายกว่าเนาะ นอนตรงนี้แหละ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.